ด้วยความเคารพเปิดรายการด้วยเรื่อง ที่อยากจะพาดหัวข่าวว่าอายแทนตำรวจ ตำรวจอายไม่อายผมไม่รู้แต่ผมภาษาประชาชนผมโคตรอายเลยผมอายแทนตำรวจ
เออ
ทำไมจึงรู้สึกอายแทนตำรวจไปชม
ต้องไปดู
คลิปดังต่อไปนี้ครับ
เชิญค่ะ
เริ่มต้นการเป็นร้อยเวร ต้องซื้ออะไรบ้าง ไปดู โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ 30,000 บาท เครื่องปริ้นนี้นะครับ 4,000 บาท กระดาษนี้นะครับ 500 บาท โปรแกรมช่วยทำงานครับ 4,000 บาท อันนี้แค่เริ่มต้นนะครับ พอซื้อเสร็จแล้วนี่ครับ เอาเงินเดือนไปซื้อของหมด
โอ้โห
โห สะใจ สะใจ ร้อยตำรวจโทสภ.บางใหญ่นนทบุรีไม่ทนโพสต์ประจานระบบ บางคนก็บอกว่าประจานนายด้วยนะ แล้วก็โพสต์ขึ้น
TikTok
TikTok
ต้องบอกเลยนะคะเดี๋ยวนี้
รู้กันทั้งประเทศไม่ต้องบังหน้า
ทั้งโลกเลยค่ะ
ก็ในเมื่อเจ้าตัว อัดคลิปตัวเองแล้วก็โพสต์ขึ้น TikTok ทำซะขนาดนั้นเปิดซะขนาดนั้นไม่ต้องบังชื่อไม่ต้องบังหน้าหมายความว่าเจ้าตัวพร้อมตาย
เขาเห็นกันทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ เห็นกันหมดไปแล้วค่ะ
แสดงว่าเจ้าตัวพร้อมตาย
ใช่ค่ะ จริงๆเรื่องนี้
เป็นตำรวจโน้ตบุ๊กซื้อเองเป็นตำรวจ
ไม่ใช่เรื่องใหม่
ปรินเตอร์ต้องซื้อเองเป็นตำรวจกระดาษ
กระดาษ
ต้องซื้อเอง โปรแกรมช่วยกันทำงาน
ซอฟต์แวร์
คอมพิวเตอร์ไอ้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ซื้อเอง
จ่ายตังเอง
ด้วยความเคารพ ผมคิดว่าเรื่องนี้ได้รับการแก้ไขไปแล้วนะ
ค่ะ
เรื่องนี้ผมเคยยกขึ้นมาเป็นหัวข้อสนทนาหัวข้อหนึ่งกับอดีตผบ.ตร.คนหนึ่งบิ๊กออสของกระผม
ค่ะ โอ้ หลายยุคแล้วนี่
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ผมเคยยกเรื่องนี้ ขึ้นมาคุยกับผบ.ออสบอกผบ.จากที่ผมสัมผัสนะชีวิตที่จริงๆเนี่ย ทำไมเราปล่อยให้ตำรวจอยู่กันแบบหมาหิวอะ ผมใช้คำว่าหมาหิวไม่ได้หยาบคายนะ
ค่ะ แต่เห็นภาพ
มันเห็นภาพเลยนะ
แล้วผบ.ออสว่าไงคะ
เพราะ ปล่อยให้เขาทำงานแบบหมาหิวดังนั้นระบบเนี่ยมันเย้ายวนเหลือเกินระบบมันเย้ายวนให้ใจแตก ระบบมันบีบให้เป็นโจรระบบมันทำให้ออกนอกลู่นอกทางผบ.ออสก็บอกว่า ใจเย็นๆพี่ กำลังแก้อยู่ ขยับมาอีกที ยุคผบ.ปัด
อ้าว ต่อมา
หนักกว่านั้นอีก
ทำไมคะ
ลุงตู่ ไม่ทราบใครไปกระซิบข้างหูก็ไม่รู้
ค่ะ
ลุงตู่สั่งตัดงบประมาณที่เป็นค่าน้ำมันรถสายตรวจรถทำงานของตำรวจทั้งประเทศ
อ้าวแล้วเขาจะออกสายตรวจไงอะ
ผมจำได้ว่าเงินวงเงินน่าจะแตะ900หรือพันล้านอะไรประมาณนั้นนั่นแหละ
ประมาณนั้นใช่
อย่าคิดว่าเยอะนะ เวลาจัดสรรปันส่วนกันออกมา
เหลือติดเดียว
ปรากฏว่าเหลือนิดเดียว
ใช่ไม่พอด้วย
สภาพดั้งเดิมขนาดตั้งงบปีละพันล้านช่วยเติมน้ำมันรถให้กับตำรวจเนี่ย ตำรวจยังต้องไปขอเงินเติมน้ำมันจากอาเจกอาแปะ
เท่าแก่
จากเท่าแก่
ในพื้นที่
ตามตึกแถวต่างๆเลย ด้วยความเคารพอยู่ๆตัด ผมบอกผบ.ผมจำได้เลยผมบอกกับผบ.ปัดบอกผบ.ปัญหาเดิมแก้หรือยัง ปล่อยให้เขาอยู่อย่างหมาหิวปล่อยให้เขาทำงานแบบหมาหิว ทุกอย่างเนี่ย อุปกรณ์การทำงานต้องซื้อเองหมด นี่ยังจะมาตัดงบ
เติมน้ำมัน
น้ำมันเติมรถตำรวจแล้วตำรวจจะออกทำงานอย่างไรบีบให้ตำรวจเป็นโจรนี่หว่าผบ.ปัดบอกโอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่
สายตรวจ รู้ปัญหาละ
รู้ปัญหากำลังแก้ไขกันอยู่
กำลังแก้2ยุคแล้วนะ2ผบ.แล้วนะ
มาถึงยุคผบ.ต่อศักดิ์ผมจำได้ผบ.ต่อศักดิ์พูดกับผมคำหนึ่ง
ค่ะ
อย่างแรกที่จะทำก็คือขวัญและกำลังใจ
ได้
ของข้าราชการตำรวจ
ตำรวจ
และหนึ่งในเรื่องที่จะเชิดชูขวัญและกำลังใจก็คือ จะต้องนั่งทำงานอย่างมีศักดิ์ศรี
ค่ะ
ต้องนั่งทำงานแบบหมาอิ่ม
เหรอคะ
ไม่ใช่หมาหิว ผมก็นึกว่าปัญหาแก้ไปแล้วนะปรากฏว่าร้อยตำรวจโทสภ.บางใหญ่ตามคลิปเมื่อสักครู่
ปัญหาเดิมๆยังกลับ
โอ้ย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ได้แก้
ฟังอีกทีไหม เอาอีกที
อ่ะ อีกรอบ
ต้องซื้ออะไรบ้าง ไปดู โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ 30,000 บาท เครื่องปริ้นนี้นะครับ 4,000 บาท กระดาษนี้นะครับ 500 บาท โปรแกรมช่วยทำงานครับ 4,000 บาท อันนี้แค่เริ่มต้นนะครับ พอซื้อเสร็จแล้วนี่ครับ เอาเงินเดือนไปซื้อของหมด
แสบจริงๆสุดท้ายถึงสิ้นเดือนเหลือเงินอยู่13
38,500 บาทเริ่มต้น
บาท
กินมาม่า
พอซื้อแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป1ถ้วย หมาหิวจริงๆไอ้ระบบอย่างเงี้ยบีบให้ต้องเป็นโจร มันบีบให้ใจแตก ไม่เช่นนั้นนะเป็นตำรวจต้องไม่ออกจากโรงพักเลยต้องไม่ออกจากหน่วยเลย
ไม่
ไม่ต้องไปทำอะไรเลย
เดี๋ยวเราจะทำงานไงเกิดเขามาแจ้งความเนี่ยอุปกรณ์ทำงานไม่มี
ไม่รับแจ้งความสิ ไม่รับแจ้งความสิ
ได้ด้วยเหรอ
โอ้โหในบัดดลโซเชียลมีเดียเขาก็วิจารณ์นะอย่างเช่นวิจารณ์อย่างเช่น
ใช่ค่ะ คนนี้เลยข้อความนี้
ข้อความนี้
เป็นเรื่องตลกร้ายมากที่องค์กรไม่ support อะไรลูกน้องเลย
อีกหนึ่งข้อความ
ผมเข้าเวรมา 12 ปี ยังร้อยตำรวจเอกเหมือนเดิม ลาออก 1 ตุลา 66 คือคนนี้เขาบอกเขาไม่ทนแล้วเขาลาออกจากระบบนี้ละ
อีกหนึ่งข้อความ
ลืมค่าน้ำมันไปสอบปากคำค่าโทรศัพท์ติดตามคดีหรือเปล่าครับ
ใช่
ยังไม่ได้บวก
ค่าน้ำมันรถ ที่จะเดินทางไปสอบปากคำณที่เกิดเหตุ ค่าโทรศัพท์ติดตามคดี มากกว่านี้นะ ตำรวจสายสืบ ในหนึ่งคดีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
โอ้ยเยอะนะถ้าเป็นสายสืบอะใช่ไหม
ในหนึ่งคดีตำรวจมีค่าใช้จ่ายในการทำคดีเท่าไหร่
ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายในการขยายผลคดีเท่าไหร่ อ่ะ
อีกคนนึงมาแซว
อีกหนึ่งข้อความ
เขาบอกนี่ซื้อแอร์ติดห้องทำงานด้วยครับหมายถึงบางที่นะต้องซื้อแอร์เอง
ผมเล่าประสบการณ์จริงๆนะ ผมกับแมวสาวเคยขึ้นโรงพักปทุมวัน
จำได้วันนั้น
เคยขึ้นสน.ปทุมวันเพราะถูก เช็คบิลเรื่องหมิ่นประมาทและคนที่จะเช็คบิลผมไม่ใช่ใครนะบิ๊กแป๊ะนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดแต่บิ๊กแป๊ะ
ค่ะ
แต่บิ๊กแป๊ะไม่จัดการเองบิ๊กแป๊ะให้หน่วยงานจัดการ
เราไปให้ปากคำแล้วเราไปเจออะไรคะ
ไปให้ปากคำ ไม่นั่งคุยกับร้อยเวร
ทั้งห้อง
บนบ่าก็ด่าสักสองสามดวงสงสารจริงๆซักไปซักมาพี่ ชี้ไปที่แอร์
ซื้อเอง
ผมซื้อเอง พี่ชี้ไปที่โต๊ะทำงาน
ซื้อเอง
ผมยกมาจากโรงพักเก่าผมย้ายโรงพักผมก็ต้องยกโต๊ะของผมตามมาด้วย
คือทั้งห้องอ่ะมีห้องเปล่าๆให้ อย่างอื่นซื้อเองหมดคอมพิวเตอร์กระดาษปรินเตอร์
ทุเรศ ปัญหาทำนองนี้ผมคุยตั้งแต่สมัยผบ.ออส
หลายปีแล้วนะ
ผบ.ปัด ผมอยากจะรู้ว่า มันจะมาจบที่รุ่นนี้มันจะมาจบที่ยุคนี้มันจะมาจบที่รุ่นเรามันจะมาจบที่ยุคของ
ผบ. ต่อ
ผบ.ต่อศักดิ์หรือไม่
ฝากถึงท่านผบ.ตร.ด้วยนะคะท่านต่อศักดิ์ค่ะ
ผบ.ต่อศักดิ์ครับด้วยความเคารพผมกราบก็ได้ผมจะไม่คาดคั้นท่านไอ้เรื่องคดีเสียแป้งนาโนด ว่ากันที่จริงคดีเสียแป้งนาโนดตำรวจหน้าแหกไม่มีเหลือแล้วล่ะ มันพิสูจน์อะไรบางประการ ทั้งระบบและทั้งการใช้คน
ค่ะ
แต่ผมไม่ไปที่เรื่องนั้นผมขอเรื่องนี้ก็แล้วกัน
เรื่องง่ายๆ
เอาเรื่องง่ายๆ เอาเรื่องง่ายๆไอ้เรื่องเนี้ย
เรื่องง่ายๆ
แต่ที่จริงถ้าเจอ หน้าลุงตู่ผมจะเดินเข้าไปกราบที่อกงามๆหนึ่งที ลุงอย่าเตะผมนะถ้าผมจะถามว่าปีนั้นลุงตัดงบ
น้ำมัน
น้ำมันตำรวจไปตั้งพันล้านทำไม เอาไปทำอะไร และลุงรู้ไหมตำรวจเขาจะทำงานกันอย่างไรบีบให้ตำรวจเป็นโจรนี่หว่า พอแล้วมั้งนะพอแล้ว
พอเหอะ เรื่องนี้มันตลกร้ายจริงๆ
จบ โอ้ย ประเทศไทยมีอะไรแปลกๆว่ะ
แต่ที่น่าแปลกใจคือตั้งแต่พศนั้นที่เราเคยไปเจอมากับตัวเองจนพศนี้ยังไม่ได้แก้ไขอะ
ก็เหมือนเดิม
เศร้านะ
เหมือนเดิม ไอ้โรงพักที่เราไปเจอมาด้วยตัวเราเอง
ใจกลางกรุง
ที่
ปทุมวัน
สน.ปทุมวัน
ไฮโซนะโรงพักเนี้ย
มันเป็นโรงพัก เกรด A
ใช่
อยู่ในเขตใจกลางเมืองหลวงของประเทศไทย
ค่ะ ก็ยังเจอแบบนี้
ตึกดูตึกใหญ่นะแต่เข้าไปข้างในเนี่ยโอ้โห
เขาทำใหม่แล้วด้วย
ซุกปัญหาบานตะไทย
เขาทำใหม่แล้วด้วย
ซุกปัญหาบานตะไทย